ครับสวัสดีวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างมาแล้วเนี่ย วันนี้เราก็มากับรถด่วนพิเศษนะขบวนที่ สิบสี่ จากต้นทางเชียงใหม่ไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงที่จะเข้าสู่สถานีรถไฟลพบุรีสอง ซึ่งเป็นสถานีที่สร้างและใช้การเมื่อเปิดใช้การเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลักษณะก็เป็นทางยกระดับนะครับผมนะทางที่จะเข้ามาก็เป็นทางยกระดับนะที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ซึ่งมีความยาวอยู่ที่ สิบเก้า กิโลเมตรนะครับผมนะซึ่งเป็นโครงการทางรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพ ซึ่งท่านใดที่จะมาใช้บริการสถานีลพบุรีสองเนี่ยทางการรถไฟเขาก็จะมีรถสองแถวนะให้บริการนะครับนะนี่คือสถานีรถไฟลพบุรีนะครับโอ้โหใหญ่โตมโหฬารตาทัศน์ก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับนะไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเลิกเห่อนะกันหรือยังนะครับนะก็ให้คนอื่นเขาเลิกเห่อกันไปก่อนแต่ท่านค่อยเข้ามานะครับผมนะก็โอ้โหใหญ่โตนะครับนะก็เป็นการรองรับนะการขยายตัวนะครับนะของอ่าอ่าบ้านเมืองนะครับนะของอ่าเมืองต่างๆนะครับนะเผื่อลพบุรีก็มีการขยายตัวนะครับเขาก็เลยเอามาอยู่นอกเมืองนอกเมืองเดี๋ยวอีกหน่อยรถความลงความเร็วสูงมาอีกนะครับผมนะนะก็จะได้สะดวกสบายในการอ่าสร้างทงสร้างทางแล้วก็ไม่ต้องมีปัญหากันนะครับผมนะโอเคนะครับอืมใหญ่โตจริงๆนะครับเงียบกริบเลย